ปีนี้หัวเว่ยรุกตลาดโน้ตบุ๊กในไทยหนักมากนะครับ ส่งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาหลายรุ่นหลายระดับราคาให้เราได้เลือกซื้อกัน และนี่คือ Huawei MateBook X Pro ในรุ่นปี 2020 นี้โน้ตบุ๊กดีไซน์หรูตัวท็อปสุด และที่สำคัญครับ เราจะรีวิวละเอียดในคลิปนี้ให้ดู มาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ดูก็ออกว่างานออกแบบเนี่ยตั้งใจให้ออกมาเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อธุรกิจขนาดไหน ฝาด้านหน้านะครับจะมีโลโก้หัวเว่ยในตำแหน่งเดียวเลยนะครับ แล้วก็เป็นสี Space Gray แบบนี้ ตัดเลเซอร์มานะครับ ก็วิบวับสะท้อนกับแสงพอสมควร คล้ายๆขอบข้างนี่ตัดเพชรมาครับ ฉะนั้นเนี่ยมันสวยขึ้นอย่างมากเมื่อมันมีความรู้สึกเงาที่ขอบข้างนะครับในที่ฝาหลังดูสิครับ ไม่มีรูระบายอากาศเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปเลย ว้าว วัสดุนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ จับแล้วก็ดูแข็งแรงแน่นหนาดีนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ทำให้เครื่องออกมาค่อนข้างลงตัวและดูสวยงามมากๆกับความบางที่ได้มาครับ มาดูจุดเด่นแรกของ Huawei MateBook X Pro กันก่อนเลยก็คือเรื่องจอครับ จอนี้จอสัมผัสนะจ๊ะ นี่คุณผู้ชมครับ วัดมุมทะแยงนะครับ 13.9 นิ้วให้สัดส่วนภาพอยู่ที่ 3:2 เพราะ resolution หรือความละเอียดมัน 3,000 คูณ 2,000 พิกเซลเลขกลมๆแบบนี้เลย แล้วก็ให้ contrast 1,500 ต่อ 1 รองรับขอบเขตสีนะครับ ที่ sRGB 100% เต็ม แถมความสว่างนี่เร่งได้ 450 nit นิดไม่น้อยนะ มาดู nit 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 เวอร์เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นจอลักษณะนี้นะครับ ให้ผมมองด้วยตาจะดูหนังก็ดีจะทำงานก็เยี่ยมนะครับ ค่อนข้างสบายตานะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆ คุณผู้ชมดูกันอีกทีหนึ่งนะ เรื่องของขอบจอเนี่ยนะครับให้ความกว้างของจอเต็มที่ เพราะว่าขอบมันบางมากๆ จนแสดงผลได้ 91% ของแผงที่เราเห็นนี้ จึงทำให้เราได้โน้ตบุ๊กจอใหญ่ที่ขนาดเครื่องไม่มากนะครับ แต่ไม่ได้จะชมอย่างเดียว ต้องติในเรื่องของการเอนครับ เราไม่สามารถจะเอนจอให้แบนราบเหมือนโน้ตบุ๊กหลายรุ่นณเวลานี้ เฮ้อเอาได้นี่เอา แม่จอตัวนี้ครับเป็นจอสัมผัสที่ให้ความรู้สึกในการใช้งานที่ดีเลยนะครับ การแตะสั่งงานนั้นลื่นไหลเป็นธรรมชาติ เหมือนเวลาใช้สมาร์ทโฟนหัวเว่ยยังไงอย่างนั้นเลย แถมยังมีคำสั่งพิเศษคือลาก 3 นิ้วลงมาแบบนี้เลย ก็จะเป็นการเปิดโหมดแคปภาพหน้าจอชวบนี่สามารถเอานิ้วลากไปในบริเวณที่ต้องการได้ทันทีนะครับ และถ้าจะแคปเฉพาะหน้าต่าง Windows นั้นๆ ก็ให้ลากกรอบล้อมหน้าต่างนี้ คุณก็จะได้เฉพาะหน้าต่างนั้นหน้าต่างเดียว แต่ถ้าคุณต้องการภาพรวมทั้งหมดของหน้าจอ ก็แตะเข้าไปที่จออีกหนึ่งครั้งชวบเรียบร้อยครับ ซึ่งพอได้ภาพมาแล้วคุณสามารถจะปรับแต่งต่อได้อีกนิดหน่อยก่อนเซฟด้วยแน่ใช้งานง่ายจริงๆ แต่จุดนี้นะครับมีข้อสังเกตนิดนึงคือไฟล์ที่เซฟไว้จะเป็นไฟล์ bitmap BMP นี่แหละครับ format เดียวด้วย คุณต้องหาโปรแกรมมาแปลงไฟล์ให้เป็น PNG หรือ JPEG อีกทีสำหรับการใช้งานในปัจจุบันขณะนี้ ก็หวังว่าในอนาคตหัวเว่ยจะปรับปรุงซอฟต์แวร์ในจุดนี้ได้ในเร็ววันนะครับ และที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ เพื่อปลดล็อกเครื่องได้ด้วยเลยครับ มีดีไซน์เป็นขอบตัดเพชรเหมือนที่อ่านลายนิ้วมือบนสมาร์ทโฟนเลย มาดูที่คีย์บอร์ดรุ่นนี้กันบ้างดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ งานคีย์บอร์ดครั้งนี้เป็นงานคีย์บอร์ดมาตรฐานเป๊ะเลยนะครับ กล่าวคือถ้าคุณเป็นคนที่ชินกับการใช้งานคีย์บอร์ดมาตรฐาน คุณพิมพ์มาเนี่ยคุณจะพิมพ์ไม่ผิดเลย มันจะถูกง่ายมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างเป๊ะนะครับ ปุ่มวางตำแหน่งสูงต่ำมาค่อนข้างพอดีมากๆ กดไปก็รู้สึกได้เลยว่ามันมีแรงสะท้อนกลับนิ้วค่อนข้างดีและพิมพ์มันอันนี้น่าจะเป็น feeling ของคนทำงานนะ เราก็จะชอบคีย์บอร์ดที่พิมพ์มันๆสนุกๆ ในขณะที่ไซส์ของมันเนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานที่ไม่มีปุ่มอัศจรรย์ใจอะไรให้เราแปลกใจเล่นเข้าใจใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยหลับตาพิมพ์พิมพ์ถูกง่ายๆนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าตอนที่เราเขียนบทรีวิวโน้ตบุ๊กตัวนี้ เราก็พิมพ์ด้วยโน้ตบุ๊กนี้นี่แหละครับ เราก็พิมพ์ออกมาได้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เสร็จไว ฉะนั้นในมุมมองนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีใต้คีย์บอร์ดนะครับในตัวอักษรจะมีแสงนะครับ ซึ่งคุณสามารถเปิดปิดได้เวลาเราไปอยู่ในที่มืดก็จะเรืองแสงขึ้นมา อันนี้ก็ช่วยทำให้งานพิมพ์แม่นยำขึ้น ในขณะที่ trackpad ผิวสัมผัสดีมากพรีเมียมพรีเมียมครับ แต่เอ๊ะคุณผู้ชม จะว่าไม่มีปุ่มอัศจรรย์ใจเลยมันก็ไม่ใช่นะ มันมีอยู่ปุ่มหนึ่งอยู่กลางเครื่องเลยสุดยอดมากๆ คุณผู้ชมดูปุ่มนี้ฮะ สัญลักษณ์เป็นรูปกล้องพอกดปุ๊บฟาบเว็บแคมทำงาน นี่คุณผู้ชม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชี้ผิดแล้ว เว็บแคมอยู่ตรงนี้ นี่เป็นการออกแบบที่น่าสนใจมากนะครับ ที่ย้ายเว็บแคมมาอยู่ที่ปุ่มเลย ความหมายคือว่าพอคุณปิดมันก็จะเก็บลงไปใต้เครื่อง แต่พอคุณเปิดกล้อง HD 720p ก็จะทำงานขึ้นผ่านโปรแกรมเว็บแคมนะครับ ซึ่งไม่ต้องมาลำบากฝังอยู่บนขอบเครื่องให้เครื่องมันหนา แถมที่สำคัญคุณผู้ชมลองนึกถึงประเด็น Security หรือความปลอดภัยนะ ส่วนใหญ่เครื่องที่ถูกโจมตีโดยแฮกเกอร์ส่วนใหญ่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยแฮกเกอร์จะควบคุมกล้อง และก็แอบถ่ายแอบดูเหตุการณ์ที่อยู่ในห้องโน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยเขาก็เดือดร้อนกันนะ ก็ต้องพยายามหาอะไรมาบังมาปิดตรงนี้หัวเว่ยตัดสินใจได้ชาญฉลาดมาก ย้ายกล้องมาอยู่ใต้ปุ่มไปเลยครับ เพื่อที่เวลาคุณปิดสนิทปั๊บ ใครจะมาทำอะไรคุณได้ล่ะ คุณผู้ชมครับ แต่ทว่ากล้องเว็บแคมบนหัวเว่ย MateBook X Pro ตัวนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่ามุมมองที่เราเคยคุ้นกัน ข้อดีก็คือเลนส์มัน fix เลย มันไม่มีผลกับการเปิดปิดฝาใช่ไหมฉะนั้นภาพมันจะไม่เคลื่อน ภาพมันจะตรงอย่างนี้ แต่เมื่อกล้องอยู่กับแนวคีย์บอร์ด เวลาคุณพิมพ์ มันก็จะเห็นนิ้วคุณติดไปด้วยแบบนี้ ก็ดูเซ็กซี่ดีเหมือนกันเนาะ แต่จะไม่เซ็กซี่ตรงว่ากล้องมัน เสยคางเข้ามา ฉะนั้นคนมีเหนียงอาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะครับ แต่ในมุมมองของการใช้นะครับ ผมก็มองว่าด้วยกล้องที่ย้ายลงมานะครับ ปลอดภัยบวกกับไมค์4ตัว อันนี้เก็บเสียงได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของตัวเครื่องเลยนะครับ ชัดเจนดีไหมล่ะ <laughs> กลับมาเสียงปกติเป็นไง พอเทียบกันได้นะ ว่าเสียงจากไมค์4ตัวใน Huawei MateBook X Pro ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ เก็บเสียงได้กว้าง ฉะนั้นเว็บแคมอยู่ด้านใต้ มีไมค์ที่ดีแบบนี้วิดีโอคอลสบาย <laughs> ทีนี้มาที่ลำโพงกันบ้าง เมื่อมันมี 4 ไมค์มันก็มี 4 ลำโพงครับ ตำแหน่งนี้คือซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่าง โอ้โห 4 ตำแหน่งนี้ อ้าว ลองเสียงกันเลยเป็นยังไง นิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิงชิงชิงอยู่ที่บ้านนอนนิ่งไปสักพัก โอ้เสียงดีใช้ได้ นี่ผมดักจากไมค์ผมนะเนี่ย เสียงดีเลย มีมิติ แล้วก็คนร้องก็เสียงดีเหมือนกันนะ ใช้ได้เนี่ยโอ้โห เพลงตัวเองยังร้องไม่ค่อยได้เลย นี่แต่ถือว่าดี ถือว่าดี มีมิตินะครับ เสียงไม่ได้ดังโฉงฉาง เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กทำงานนะ ฉะนั้นสายธุรกิจแบบนี้คงไม่ได้แบบเน้นวัดลำโพงเยอะ แต่ว่ามีมิติแล้วก็รู้สึกละเมียดละไมดีครับ ถึงเวลาสำรวจรอบเครื่องกันหน่อยดีกว่า มาดูด้านขวาก่อนเลยคุณผู้ชมครับ นี่คือพอร์ต USB A สายใหญ่ปกตินี่แหละ 3.0 มีพอร์ตเดียว ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามหาพอร์ตใหญ่อื่นๆไม่มีแล้วนะครับ นอกนั้นเป็นพอร์ตจิ๋วหมดเลย จะ USB-C 2 ช่องนี้ หรือจะรูอัศจรรย์ที่พวกเราอยากได้บนมือถือให้กลับคืน ในโน้ตบุ๊กยังไงก็มี นี่คือ 3.5 มิลที่เป็นทั้ง Input และ Output กล่าวคือจะเสียบหูฟังก็ได้ จะเสียบไมค์ก็ทำงานได้ ว้าว เจ๋งมาก ๆ เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มีพอร์ตมาแค่นี้เลยเพื่อความบางสุด ๆ ของตัวเครื่อง และโน้ตบุ๊กของ Huawei MateBook X Pro ตัวนี้ไม่ต้องชาร์จด้วยปลั๊กโน้ตบุ๊กครับ นี่ชาร์จด้วยปลั๊กสไตล์แบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือเลยแต่ใหญ่หน่อย เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ผ่านพอร์ต USB-C ดูกล่องกันด้วยครับโหออกแบบกล่องดีมาก Huawei MateBook X Pro นะครับ นี่คือกล่องทั้งหมดเลยมีแค่นี้ เสริมภาพลักษณ์ความบางของตัวมัน คุณผู้ชมดูนะนี่ มันถูกเวลามันมาเนี่ยถูกแพ็คมาแบบนี้มันนอนมาแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอแกะเครื่องออกมาคุณผู้ชมสิ่งที่ มีตามมาก็คือกล่องเซตอุปกรณ์นะครับ ด้านนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ ส่วนด้านนี้ครับอ้าวดูกันหน่อยมีอะไรเอ่ย มีนี่เนียบมากแพ็กเกจดี ว้าว หัวเว่ย Mate Dock 2 นะครับ นี่คือช่อง USB-C Hub ที่ค่อนข้างดีมากคือเสียบกับ USB-C นี้เพิ่มพอร์ตนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่พอร์ต VGA นะครับ พอร์ต HDMI ต่อออกภาพใช่ไหมโปรเจคเตอร์เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็ USB-C นะครับ ก็ 3.0 นะครับทำให้สามารถทำงานได้ จะขาดก็แต่เพียงน้องนาตาลี พอร์ตแลนอันนี้คุณต้องไปหาหัวต่อเอง ถ้าคุณยังรักการใช้งานผ่านพอร์ตแลนอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับ คู่มือจัดการมาดีมากนะครับ มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอาหรับนะครับอ้อภาษาไทยมีครับ นี่อยู่ด้านหน้านี่คู่มือการใช้ งานด่วนนี่นะครับ ฟอนต์ก็เป็นฟอนต์แปลกตาคนไทยหน่อยนะ อันนี้พิมพ์มาจากต่างประเทศนะครับ ฟอนต์หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นมีอะไรอีกบ้าง นี่มีสายมาโอ้โหไม่งกของเลย เนี่ยน่าศรัทธาเขาตรงนี้ คือ Mate Dock 2เนี่ยมูลค่าอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ ถ้าไปซื้อ USB Hub นะข้างนอกราคาแพงกว่านี้อีก แต่สิ่งที่หัวเว่ยแถมมาให้เลยเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องดี ทุกวันนี้ผมใช้ iPad Pro ที่ทำงานเป็นหลักเนี่ยผมยังต้องใช้ Mate Dock 2 ของหัวเว่ยในการมาต่อขยี้หัวใจ Apple อยู่ทุกวัน แม่ต้องยอมรับนะว่าความสามารถของ USB-C ทำให้เกิดความเป็นสากลจริงๆ เราทำงานข้ามอุปกรณ์กันได้ครับ เยี่ยมเลย เทรนด์การชาร์จโน้ตบุ๊กในวันนี้นะครับ เลิกแล้วค่ะ เลิกใช้หัวปลั๊กอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ แบบที่โน้ตบุ๊กเคยชาร์จ แต่ว่าใช้นี่แหละฮะ USB-C มาตรฐานสากลนะครับ ที่สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้นะแล้วก็เสียบชาร์จมือถือก็ได้ คุณผู้ชมผมจะบอกแบบนี้นะ หัวปลั๊กเนี้ยใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนหน่อย แต่เป็นกระบวนการคล้ายกัน หัวเว่ยให้ตัวนี้มา 65 วัตต์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่มีหลายโวลต์ความหมายคือว่าถ้าเสียบเข้าโน้ตบุ๊กนี้ก็จะปล่อย 20 โวลต์ แต่ความสามารถตัวมันปล่อยได้แน่5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ 15 โวลต์ แล้วก็ 20 โวลต์ตัวมัน ฉะนั้นถ้าเกิดจะเอามาชาร์จกับสมาร์ทโฟนหัวเว่ยนะครับ เสียบปุ๊บ มันจะใช้เวลา detect ไม่นาน แล้วมันก็จะเข้าสู่โหมด Super Charge เลย เพราะว่ามันปล่อยไฟได้เต็มเหนียวนี่พวดพวดพวดเข้าไปนะครับ ในขณะที่การชาร์จกับสมาร์ทโฟน Android อื่น ๆ ถ้าเกิดรองรับก็ได้ Quick Charge ฉะนั้นเนี่ยไฟที่เข้านะครับมันก็จะพรวดพลาดพรวดพลาดเข้าไปมากเรื่อยๆ ฉะนั้นอันนี้ถือเป็นเรื่องดี ไปชาร์จกับ iPad Pro ก็ได้ ไปชาร์จกับ Nintendo Switch ก็ดี ตัวมันเองมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ 13 ชั่วโมง เราได้ทดสอบด้วยการทำงานทั้งวันผ่านเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับ ก็มากับ Windows อยู่แล้วล่ะ ก็ถือว่าทำงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ โดยที่ได้จำนวนชั่วโมงตามกล่าวอ้างจริงครับ มาถึงเรื่องที่ดีต่อใจดีกว่า ประสิทธิภาพที่หลายคนอยากรู้ภายในของ Huawei MateBook X Pro ในรุ่น 2020 นี้นะครับ หัวเว่ยแม้จะเป็นยักษ์ใหญ่ที่ผลิตชิปได้เอง แต่พอทำโน้ตบุ๊กเลือกใช้ Intel Core i7 10510U อันนี้ถือเป็น Intel Gen 10 ตระกูลล่าสุดในปัจจุบันนี้แหละครับ มาพร้อมการ์ดจอ NVIDIA GeForce MX 250 ในส่วนของ RAM ก็จัดเต็มมาที่ 16 กิก แล้วก็ SSD มีความจุอยู่ที่1 เทราไบต์ ผลการทดสอบเป็นดังต่อไปนี้เลย การทดสอบประสิทธิภาพเครื่องด้วยโปรแกรม Geekbench 5.1 ได้คะแนนแบบ Multi Core ไปที่ 3,718 คะแนน ซึ่งถือเป็นคะแนนในระดับกลางๆ เท่านั้นครับ ส่วนการทดสอบ 3D Mark ชุดทดสอบ Time Spy ก็ได้คะแนนไป 859 คะแนน ซึ่งก็สามารถเล่นเกมทั่วไปที่ไม่ได้กินกราฟิก 3 มิติหนัก ๆ ได้สบาย ส่วนการวัดความเร็วการอ่านเขียนของ SSD ด้วยโปรแกรม Crystal Disk Mark 7 ก็ทำคะแนนในการอ่านไปได้สูงถึง 3,410 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วนการเขียนทำได้มากกว่า 3,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าเป็น SSD ที่เร็วมาก ๆ ตัวหนึ่งสำหรับโน้ตบุ๊กเลยนะครับโอ้โห ส่วนการใช้งานจริงเราทดสอบการทำงานผ่านเว็บ เปิดหน้าเว็บทำงานพร้อมกันมากกว่า 10 แท็บ กินเวลากว่าหลายชั่วโมง สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ลื่นไหลดี ไม่มีช่วงหน่วง มีความร้อนบริเวณที่วางมือเพียงอุ่นๆ เท่านั้นเอง แต่ด้านใต้เครื่องและพื้นที่ด้านเหนือคีย์บอร์ดขึ้นไปจะอุ่นขึ้นมาอีกระดับนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้งานบนตักจะหาอะไรมาวางพักเครื่องรองไว้ก่อนก็โอเคครับโน้ตบุ๊ก MateBook X Pro นี้เป็น Windows นะครับ แต่เมื่อเป็นหัวเว่ยก็ต้องทำงานร่วมกับ Android หัวเว่ยด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษที่มีเฉพาะแบรนด์ต่อแบรนด์ด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะยกตัวอย่างด้วยการเอามือถือหัวเว่ยไม่ใหม่มาก นี่คือ Mate 20 ออกนานแล้วนะ แต่เพียงผมติดตั้ง EMUI 10 เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดความสามารถที่เรียกว่า NFC นะครับ ซึ่งรูดลงมาเราก็จะเห็นเลย พอเราเปิด NFC ปุ๊บ เราเอามาแปะที่ปุ่มด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งมีสติ๊กเกอร์ชัดเจนว่า Huawei Share ความสามารถในการแชร์หน้าจอทำได้ง่ายมากๆ พอวางปุ๊บนี่ฮะ active ทันทีมีเสียงวึ้งขึ้นมา สักพักเดียวนี่ครับ ดึง ผมอธิบายแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมดูนะ นี่ ผมเลื่อนไปทุกอย่างจออยู่ตรงนี้ และมันไม่ใช่แค่เป็นกระจกนะทำให้คุณแค่มีมือถือมาแปะอยู่บนเดสก์ท็อปการทำงานคุณ แต่คุณสามารถใช้เมาส์นะครับ เลื่อนเปิดแอปพลิเคชันนะครับทำงานพิมพ์นะครับ ทุกรูปแบบนะครับ คุณจะพิมพ์อะไรต่างๆบนคีย์บอร์ดได้หมดเลย รวมไปถึงการดึงรูปดึงภาพเข้ามาอยู่ในเดสก์ท็อปนี้ทำได้โดยอย่างง่ายดายมากๆ เปรียบเสมือนกับการทำงานที่เราอาจจะต้องการง่วนอยู่เพียงจอเดียว แต่ต้องการใช้หลาย device คุณเอามา sync ไว้เพียงครั้งเดียว มือถือคุณอยู่ในกระเป๋าครับ คุณไม่ต้องหยิบเอาออกมา จะโทรออกก็มี Mi Time ซึ่งเป็นความสามารถในการวิดีโอคอลนะครับ ซึ่งเพิ่งเพิ่มเติมเข้ามาใน EMUI เวอร์ชันใหม่นี้เองครับ มาถึงจุดสังเกตนะครับ ที่แบไต๋จะให้ไว้เสมอนะครับ หลังรีวิวฟีเจอร์ และฟังก์ชันครบทั้งหมดแล้ว คุณผู้ชมครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทันสมัยดีนะ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเลย แต่ทว่าไม่ใช่มาตรฐาน Wi-Fi 6 แบบที่เรากำลังจะเข้าสู่ยุคถัดไปนะครับ ฉะนั้นวันนี้มันยังคงเป็น Wi-Fi 5 อยู่ก็คือ 802.11 AC ถามว่าเอามารับส่งไฟล์มันก็เร็วดีแหละ แต่มันไม่ใช่ Wi-Fi 6 ไง ก็เลยติดอยู่นิดหนึ่งนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะครับ วันนี้ผมชั่งสดๆตรงนี้ 1,323 ก็คือ 1.3 กิโลกว่าๆแต่เมื่อวางตัวอะแดปเตอร์ไว้บนนี้แล้วนะครับ นี่เอาแบบนี้เลย ก็จะบวกเป็นประมาณ 1.516 นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยประมาณกิโลครึ่งสำหรับโน้ตบุ๊กธุรกิจ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเบามาก แต่วันนี้เราต้องยอมรับว่าโน้ตบุ๊กธุรกิจออกแบบให้มันเบาลงกว่านี้อีกนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นจุดสังเกต 2 จุดที่ให้ไว้กับคุณผู้ชมในรีวิวนี้ครับ รีวิวที่ดีต้องมี ราคา หัวเว่ยประเทศไทยวางราคาให้กับ Huawei MateBook X Pro 2020 ใน CPU Intel Core i7 ที่ราคา 59,990 บาท ตาตา60,000 มีทอน โอ้โห ในราคานี้นะครับ คุณจะได้โน้ตบุ๊กพรีเมียมที่ออกแบบมาดูดีจริง ๆ เหมาะสมกับงานธุรกิจนะครับ พร้อมวัสดุที่แน่นหนาแข็งแรงมาก จอเอาจริง ๆ นะ ดีมาก ๆ ด้วย ยิ่งถ้าคุณใช้สมาร์ทโฟนหัวเว่ยอยู่ คุณจะคุ้มค่ามากขึ้นเมื่อมาทำงานสอดประสานกัน เพราะว่าการทำงานจะสนุกกว่าเดิม และทำให้ชีวิตคุณง่ายจริงๆแหละครับ